สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีฉลู จะเป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เดือนนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนแห่งการยกเครื่องชีวิตของแท้แน่นอนครับ ดวงประจำตัวของคุณเนี่ยกำลังเคลื่อนเข้าสู่ภพแห่งการปรับเปลี่ยนแห่งการพลิกฟื้น และไม่ใช่การเปลี่ยนแบบธรรมดาครับ แต่เป็นการเปลี่ยนที่เหมือนวัวที่เคยลากไถกลางแดด ได้หลุดจากคันไถแล้ว ทุกคนลองนึกภาพตามผมครับ เวลาวัวโดนอะไรล้าง โดนคันไถล้าง โดนอะไรที่มันหนักๆล้างอ่ะ โอ้โห กว่าจะเดินได้ มันแบบ โอ้ มันเดินยากเหลือเกิน เดินไปด้วยความยากลำบาก เหนื่อยก็เหนื่อย หนักก็หนักนะครับ แต่เดือนนี้คุณได้หลุดจากคันไถแล้ว และเริ่มเดินสู่ทุ่งหญ้าอิสระอีกครั้งครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ของทางช่องไว้ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมนะครับ สำหรับหลายๆคนครับที่ทักมาสอบถามผมนะครับ อยากจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของทางช่องหรือว่าช่วยสนับสนุนนะครับ ก็ทำได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็กดเขาเรียกว่ากด Super Thanks นะครับ หรือว่ากดขอบคุณที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะกดสมัครสมาชิกนะครับ เป็นรายเดือนนะครับ ก็ท่านก็จะได้เป็นสมาชิกแบบ วี ไอ พี นะครับ ได้รับป้าย วี ไอ พี ที่สำคัญรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำ เดือนนี้ท่านจะเริ่มรู้สึกได้ว่า งานที่เคยหนัก งานที่เคยเป็นภาระกำลังจะกลายเป็นโอกาสทองครับ คุณจะถูกมอบหมายงานใหม่ ที่ตอนแรกเหมือนมันยากจนเกินมือ แต่ขอให้คุณตั้งใจครับ เพราะนั่นคือก้าวแรกของการเลื่อนขั้น หรือการโยกตำแหน่งที่รออยู่ในต้นปีหน้า โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานด้านการเงิน งานบริหาร หรือสายระบบ สายไอที สายเอกสาร จะโดดเด่นสุดๆครับ สิ่งที่ต้องระวังมีอย่างเดียวครับ อย่าใจร้อนกับคนที่อายุน้อยกว่า ไม่งั้นคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิตครับ เพราะจะทำให้คุณเสียเครดิต โดยที่ไม่จำเป็นเลยนะครับ ส่วนท่านไหนครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ เดือนนี้คือจังหวะฟื้นฟูกำไรครับ หลังจากที่รายจ่ายบานมาหลายเดือน คุณจะเริ่มเห็นยอดขายกลับคืนมา โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับของกินของใช้ หรือของจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ ลูกค้าเก่าก็จะกลับมา ลูกค้าใหม่จะบอกปากต่อปากครับ ยิ่งถ้าใครที่ทำออนไลน์ครับ จะมีโอกาสเจอ partner ดีๆ เข้ามาช่วยสนับสนุน เข้ามาช่วยขยายตลาดให้คุณแบบเด่นดัง ปังกว่าเดิมนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจแล้วก็นะครับ ถ้าใครอยากเพิ่มพลังให้ร้านค้าหรือบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับ ลองเข้าไปดูสินค้านะครับ เสริมตกแต่งเสริมความมงคลนะนะครับ เครื่องรางเรียกลูกค้าของตกแต่งเล็กๆนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มพลังบวกนะครับ เขาบอกว่าบางทีการเปลี่ยนแค่กลิ่น เปลี่ยนแค่มุมโต๊ะ หรือใส่อะไรบางอย่างที่เป็นสีที่ถูกโฉลก ก็หนุนพลังการขายได้อย่างจริงจังเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ลองทดสอบดูได้ครับผม สำหรับใครที่ทำงานอิสระครับ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ อาชีพของคุณนะครับ ในเดือนนี้จะเริ่มมีแสงสว่างขึ้นนะครับ งานจะเข้ามาแบบไม่คาดคิด บางงานที่เหมือนจะเงียบๆไปนานๆนะครับ จู่ๆก็กลับมาอีกครั้ง และสิ่งสำคัญเลยนะครับ คือคุณอย่าปฏิเสธงานอะไรที่รู้สึกว่าโหงานมันเล็กอะนะครับ ไม่เหมาะกับฉันหรอกงานนี้ฉันเก่งฉันเจ๋งเกิน อย่าปฏิเสธงานเล็กผมฝากไว้นะครับ เพราะงานเล็กในเดือนนี้จะกลายเป็นงานใหญ่ในเดือนหน้า คนปีฉลูบางท่านอาจจะได้รับการชวนร่วมงานในระยะยาว หรือไปทำโปรเจกต์ในต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธงานเล็กเป็นอันขาดนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินครับ เดือนนี้ผมต้องบอกเลยว่าเงินมา แต่คุณเหนื่อยนะครับ เหนื่อยแต่คุ้มถูกไหมครับ เราได้เงินน่ะเหนื่อยก็คุ้มนะครับ คุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน รถ หรือของจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่สิ่งที่น่ายินดีเลยคือรายรับคุณจะเพิ่มขึ้นตามแรงที่คุณลงไปนะ โดยเฉพาะคนที่มีรายได้สองทาง หรือทำออนไลน์ค้าขายจะเห็นผลชัดเจนมากๆในเดือนนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนครับ คุณมีเกณฑ์ ผมขอใช้คำว่าเกณฑ์เงินตกจากฟ้าแล้วกันนะครับ มีโอกาสได้รับของฟรี ได้รับเครดิตเงินคืน หรือได้รับเงินที่รอค้างจาก ช่วงก่อนหน้า นะครับ ค่าคอมรอจ่าย สิ่งที่รอจ่าย ลูกหนี้รอไม่เคยจ่าย แต่มาจ่ายเดือนนี้นะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องระวัง ก็คงจะเป็นการใช้เงินเกินความจำเป็นนะครับ เพราะบางทีเราเหนื่อยไง โอ้โห เหนื่อย มันต้องซื้อของปลอบประโลมใจ มันต้องซื้อของทำให้เราหายเหนื่อย ระบายนิดหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยจะปลอบใจตัวเอง ก็จะปลอบใจด้วยการช้อปปิ้ง ช็อป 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 ซื้อ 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 จะหายเหนื่อยนะครับ ผมบอกเลยว่าทำได้นะครับ เราหาเงินมาได้เยอะ มันทำได้ ถ้าเราทำแล้วสบายใจ แต่ต้องทำแบบ limit ต้องรู้ limit ตัวเองว่า เฮ้ย แบบไหนที่มันเกินความจำเป็นนะครับ ส่วนดวงด้านความรักนะครับ สำหรับคนที่มีคู่ครับ เดือนนี้คุณจะรู้สึกกลับมาค้นพบ กันอีกครั้งนะครับ เรียกได้ว่าหาคนจนเจอนะครับถ้าถ้าเปรียบเทียบกับเพลงนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับคุณห่างๆหรือไม่ค่อยเข้าใจกัน ช่วงก่อนหน้านี้นะครับเหมือนไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันเท่าไหร่สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือนะครับ พูดให้ชัด ฟังให้จบ แล้วทุกอย่าง จะลงตัวนะครับปลายเดือนนะครับอาจมีเรื่องให้ต้องช่วยกันตัดสินใจเช่นซื้อของใหญ่หรือวางแผนอนาคตร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมเตรียมเงินเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่โสดครับคุณจะเริ่มกลับมามีเสน่ห์นะครับซึ่งเป็นเสน่ห์แบบธรรมชาตินะครับเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายามนะครับเรียกว่าไม่ต้องพยายามหล่อไม่ต้องพยายามสวยมันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับมีเกณฑ์ที่เด่นมากๆครับที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจในแวดวงการทำงานนะครับหรือผ่านเพื่อนที่แนะนำให้ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าคุณอย่ารีบเปิดใจหมดนะครับเพราะอีกฝ่ายที่เข้ามายังมีเรื่อง ให้เขาต้องไปจัดการชีวิตของเขาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องค่อยๆค่อยๆปฏิสัมพันธ์ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์เดือนธันวาคมถึงจะเริ่มชัดเจนขึ้นเดือนนี้ใจเย็นๆนะครับส่วนด้านสุขภาพครับคนปีฉลูต้องระวังอาการปวดหลังปวดเอวครับจากการนั่งทำงานนานๆเรื่องการพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับคุณอาจจะเป็นคนหลับยากสมองไม่ยอมหยุดคิด หลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับชาวปีฉลูวิธีง่ายๆคือการจัดมุมห้องใหม่ จัดมุมห้องให้มีพลังสงบเปิดเพลงเบาๆก่อนนอนหรือใช้กลิ่นอโรมานะครับที่เหมาะกับวันเกิดสิ่งเล็กๆเหล่านี้ครับจะช่วยปรับสมดุลร่างกายและจิตใจของคุณได้แล้วคุณจะหลับลึกหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนดวงด้านโชคลาภครับโชคของคนปีฉลูในเดือนนี้นะครับ จะมากับความตั้งใจครับ ไม่ได้เป็นโชคหล่นทับแต่จะได้เพราะคุณลงแรงแรงกายแรงใจเต็มที่ครับมีเกณฑ์จะได้โชคครับจากการช่วยเหลือผู้อื่นเช่นให้ยืมเงินแล้วได้เงินคืนหรือทำบุญแล้วได้โชคถ้าอยากเสริมพลังดวงครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการก่อสร้างโรงเรียนเด็กยากไร้พลังบุญเหล่านี้ครับจะเปิดเส้นทางใหม่ให้คุณภายในไม่กี่สัปดาห์นะครับ ชีวิตของวัวครับไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครแค่เดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ผมเชื่อว่าทุกก้าวก็จะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนของชาวปีฉลูครับคือเดือนที่คุณจะได้เห็นค่าของความอดทนสิ่งที่คุณทนมาจะเริ่มผลิดอกออกผลสิ่งที่คุณปลูกไว้จะเริ่มงอกงามอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงครับเพราะฟ้ากำลังส่งโอกาสใหม่ๆมาให้ขอเพียงคุณเปิดใจ และใช้พลังความขยันดั้งเดิมของตัวคุณ ผมขออวยพรให้ทุกท่านเลยนะครับที่ฟังผมมาจนถึงนาทีนี้ ร่ำรวยเงินทองครับสุขภาพแข็งแรง และเจอเรื่องดีๆ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องมหาเฮงทีวีไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปคำทำนายที่จะหนุนพลังชีวิตให้คุณรุ่งเรืองในทุกๆเดือน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ